สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car เช่นเคยนะครับผมกับต้นเดือนใหม่เนาะอ่าวันนี้รถยนต์มือสอง Toy'S Used Car ภูมิใจนำเสนอเนาะกับ ออปชั่นตัว Top Airbag ABS ระบบความปลอดภัยครบๆเบาะหนังแท้นะครับผมแต่ว่า ถูกใจสายซิ่ง หรือสายผู้ใหญ่ นะครับที่ต้องการดูแลรักษาง่ายๆดูแลรักษาสบายๆก็คือว่าเป็นเกียร์ธรรมดารถวิ่งใช้งานต่างจังหวัดประจำ ไกลๆยาวๆหรือต้องการอัตราเร่งที่ดีนะครับ อ่ะกับคันนี้เลย Chevrolet Optra ซีดาน หนึ่งจุดหก นะครับ แอล ที Airbag ABS เบาะหนังนะครับผมก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันห้า แท้นะ อ่ะก็ตัวนี้ สองพันห้า เนี่ยก็จะเป็นออปชั่นตัว หน้า สาม ช่องตัวสุดท้าย รถนะครับผมสภาพนะเล่มเดิม สวยๆ ขับคนเดียวผู้ใหญ่ใช้ถ้าได้ติดตามรูปในโปรไฟล์ที่ผมลงนะครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะก็จะเห็นละผู้ใหญ่ใช้แล้วก็จะมีลูกหลานที่ว่าเขาเอามาขับ ทำเรื่องให้แทนนะครับผมอันนี้รายละเอียดก็จะเป็นตามนั้นนะอ่ะรถตัวถังเดิมๆซอกเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีหงายท้องไม่มีน้ำท่วมไม่มีสวมซากหลุมทะเบียนนะครับ รถในยุคนั้นเนาะผมก็จะกล่าวประจำก็คันนี้ก็จะได้เป็นติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดมานะครับ อ่ะ ก๊าซเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเพราะว่าตัววาล์วเนี่ย อ่าปริมาณก๊าซเนี่ยก็คือว่าไม่มีในถังนะอ่ะ รถผิวพรรณเดิมสวยๆนะภายในมีใช้งานมีริ้วมีรอยบ้างมีเบาะเป็นแผลบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ การขับขี่ อ่ะ ปิดท้ายแน่นๆนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเดิมแท้รอบคันนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะอะไหล่ตัวถังเนี่ย สวยๆนะ ผิวพรรณสวยเดิม เบาะอ่ะ สีเดิมๆนะครับผมล้อแม็กสิบสี่เดิมสเปคโรงงานนะครับสำหรับใครที่ต้องการความเดิมความ สวยๆเดิมๆจากเจ้าของเนี่ยอันนี้ผมการันตีสภาพเลย ห้องเครื่องเดิมคันหน้าเดิมนะครับน็อตไม่มีถอดสำหรับน็อตตัวถังนะครับ อ่ะเครื่องดีเดินเรียบนะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน อืม เครื่องเงียบนะครับ เดี๋ยวพาชมรถรถรอบคันอีกทีหนึ่งนะ สีสัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานถือว่าไม่น่าเกลียด ใครต้องการรถเดิมๆนะครับผมฟิล์มอันนี้เขาติดมาให้ใหม่แล้วนะครับ ใครต้องการรถเดิมๆสภาพตัวถังเดิมๆบางๆนะ เครื่องดีเดินเรียบ การันตีครับ กระจกเดิมแท้รอบคันนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับผม กระจกมีแผลสดนะครับผมอันนี้เดี๋ยว ผมให้เป็นส่วนลดในราคาไปหรือถ้าถูกใจพร้อมจบพร้อมจองพร้อมโอนพร้อมให้ขับส่งหรือพร้อมจองแล้วมารับเองอันนี้เดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้ นะ เข้าไปในรถกันดีกว่า อ่าลืมยางนะครับผมสภาพยางพอโอเคนะครับผมถือว่าโอเคเลยดอกแน่นๆหนาๆใช้งานได้ต่อวิ่งไม่ดังนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะ แอร์แบ็กวิทยุ เป็นสองดิน sync บลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับผม ไมเลจ อ่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยผมปรับเป็นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะอ่า อ่า เบาะหนังนะ เดี๋ยวขับรถกันดีกว่า แล้วก็คันนี้นะก็อย่างที่แจ้งก๊าซ แอล พี จี หัวฉีดนะ ผมไม่ถอดออกนะครับผมในกรณีที่ว่าลูกค้าต้องการที่จะใช้งานนะก็ไปตรวจสอบตรวจเช็คเอาอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองแต่เบื้องต้นระบบน้ำมันใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับเครื่องดีเดินเรียบนะอ่ะ ตาม คลิปนะครับผม อ่ะ สำหรับตัวก๊าซนะครับถ้าเกิดว่าใครจะใช้ก็ไปตรวจสอบตรวจเช็คหรือถ้าใครไม่ใช้อยากใช้ระบบน้ำมันก็ปิดก๊าซนะครับตามที่นี้นะระบบเขาก็จะตัดเป็นอัตโนมัติก็คือจะแยกอิสระนะครับในการใช้งานไม่จำเป็นที่เราจะต้องมานั่งพะวงว่าเฮ้ย ก๊าซมีในถัง หรือระบบก๊าซจะไปเข้าไปร่วมในการใช้งานในเชื้อเพลิงไหมอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเขาจะแยกกันหรือถ้าใครไม่พอใจหรือใครไม่อยากได้แต่ อ่ะใครไม่อยากใช้แก๊สนะครับหรือถ้าใครไม่อยากใช้แก๊สปุ๊บเนี่ยแล้วอยากได้รถสวยสภาพเดิมการันตีสภาพนะครับผมในงบประมาณราคาที่ผมกำลังจะเปิดตอนนี้ รับรถไป แล้วไปถอดออกเองนะจะเป็นอันดี คุณจะได้มั่นใจได้นะครับผมว่ารถคุณสภาพมายังไงตอนไหนเป็นยังไงนะระบบก๊าซเป็นยังไง อ่า ระบบน้ำมันเป็นยังไงใช้งานได้ปกติไหมนะครับผมก็ก็วิ่งน้ำมันไปหรือถ้าใครไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่อยากถอดออกตัวก๊าซเนี่ยมันก็จะไม่มีปริมาณอยู่ในถังอยู่ละ เราก็ปิดสวิตช์ก็ปลอดภัยละวันดีคืนดีน้ำมันขึ้นแพงๆเราอยากจะใช้ก๊าซ เราก็ตรวจสอบตรวจเช็คแล้วมาใช้ได้นะครับไม่ต้องเสียเงินติดตั้งอีกหลายหมื่นคันนี้นะครับผมก็จะมี กล้อง ถอยหลังให้ อ่า เครื่องดีเดินเรียบนะครับผมใช้งานปกตินะฮะ คลิปยาวเยอะวันนี้ตั้งใจจะมาสั้นๆ สำหรับราคาคันนี้นะครับผม Chevrolet Optra ซีดาน หนึ่งจุดหก Top แอล ที เบาะหนัง Airbag ABS นะครับผม เดิมๆไม่แสนเจ็ดเกือบแสนแปดนะครับ ปี สองพันห้า ออปชั่นตัวหน้า สาม ช่องตัวสุดท้าย อ่าสำหรับคันนี้ผมเปิดไปเบาๆแล้วกันนะครับผมราคานะเบื้องต้นก็จะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ถูกใจพร้อมจบพร้อมโอนพร้อมจองนะครับผม โทรคุยกันได้นะครับอ่า อ่าเรา ติดตามกันได้ที่ไหนบ้างนะครับผมเช่นเคยนะครับผม YouTube Channel นะ TypeTanarat Toy'S Used Car Facebook Fanpage นะครับผมอ่ารถยนต์มือสอง Toy'S Used Car Facebook ส่วนตัว TypeTanarat Toy'S Used Car ไลน์ ไอ ดี รูปภาพ ยี่สิบ ภาพนะครับก็จะเป็น ที วาย พี อี แปดเจ็ดเก้าหก นะก็ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับผม ที วาย พี อี แปดเจ็ดเก้าหก เบอร์โทรสายด่วนสายตรงนะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก ห้า แปด สามตัว สอง ศูนย์ แปด คันนี้เกียร์ธรรมดาเนาะออกถนนมันอันตราย ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรายละเอียดข้อมูลถ้าจะเอาให้ครบถ้วนแนะนำให้โทรนะครับผมเพื่อรายละเอียดที่ชัดเจนถามมาต่อไปได้ง่ายๆนะครับผมถ้าเป็นไลน์หรืออะไรพวกนี้ก็ตอบได้แต่เพื่อความสบายใจของทางลูกค้าเอง โทรดีกว่านะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจสอบถามนัดดูนัดชมได้ที่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนัดล่วงหน้าผมนิดนึงนะจะได้มารอรับรองนะครับผมรถเอกสารเล่มพร้อมโอน พร้อมรับไปโอนเองนะครับผมผมการันตีว่ารถสามารถเข้าขนส่งตรวจโอนเองได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัด มัดจำ ขับส่งเช่นเคยนะครับโปรไฟล์ประวัติมีครบนะครับผมซื้อจริงขายจริงมีตัวตน ลูกค้าที่อยากได้แน่ๆมั่นใจเรามั่นใจสภาพรถ โอนจองโอนปิดมารับเองได้เช่นเคยนะครับรูปภาพครบถ้วนวิดีโอมีครบ อ่ะ ยังไงรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงนะครับผมเพื่อ กำลังใจในการคัดสรรหารถ ราคาเบาๆสภาพโอเค อ้างอิงราคากับสภาพนะครับผมยังไงก็มั่นใจก็มาดูมาตรวจสอบกันก่อนได้หรือถ้ามั่นใจจริงๆพร้อมจบจริงๆเช่นเคยครับลูกค้าโอนจองมาเยอะบางท่านโอนปิด มีตัวตนครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเกียร์ธรรมดาเทสยาวๆไม่ได้ถนนใหญ่ เดี๋ยวดราม่านะครับผมเผลอออกถนน ไงวันนี้ลาไปก่อนครับไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ